กับเจ้าโอนะคะ
อยู่กับวิษณุนะครับ
ใช่คะวันนี้เรามาทำอะไรกันดีคะ
วันนี้เป็นงานสำคัญนะครับ หลังจากที่ช่วงเดือนเมษา
อ่า
เราเหนื่อยกันมาทั้งเดือนแล้วนะครับ
ใช่เราจัดงานสงกรานต์ทั้งประเทศ
ใช่ทุกพื้นที่เนี่ยจัดพื้นที่เล่นน้ำนะครับ
ปลอดเหล้าปลอดภัยค่ะ
ใช่นะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็มีการมอบโล่รางวัลให้กับนายกเทศมนตรีให้กับตัวแทนพื้นที่ที่จัดทำความดีนะคะ หลายๆหลายๆพื้นที่ วันนี้มีประมาณ 30 พื้นที่
ที่เป็นตัวอย่างนะครับ เรามีจริงๆมีพื้นที่เล่นน้ำเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะมอบให้กับ
ค่ะ ให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำความดีนะคะให้เขารักษาพื้นที่ต่อไป
ใช่ กับ พื้นที่ที่เป็นตัวอย่างกับพื้นที่อื่นๆ
แล้ว ค่ะ แล้วก็ขยายไปยังกับจังหวัดของตัวเองให้เต็มพื้นที่ในความปลอดภัยไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมตัว
ดูซิว่ามีกี่ข้าวที่เราทำกัน
มี ใช่ค่ะเดี๋ยวมา
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ พื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์
ทั้งหมด มี 10
นะอันนี้เฉพาะข้าวนะ
อ๋อทั้งหมดเท่าไหร่
มีทางนู้นอีกนะครับ
50ข้าวนะคะ อันนี้ 50 ข้าว
50 ข้าวเช่นข้าวเหนียวขอนแก่นข้าวแตนจังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวปลุกปลายข้าวขนมเส้นข้าวเกรียบงาดำข้าวโพด
เยอะแยะไปหมดเลย
จะโอไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเนี่ย
เจ้าโอไปเที่ยวข้าวทิพย์จังหวัดจันทบุรีมาค่ะ แล้วก็ไปใช่
อ๋อข้าวทิพย์ สงกรานต์กลางคืน
สงกรานต์กลางคืนที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่เป็นแห่งแรกนะคะ
ครับ แล้วก็มีที่อื่นนะที่ไม่ใช่ข้าวก็เป็นเชียงใหม่
ถนนรอบคูเมืองค่ะ
ใช่ไหม มีลามไลท์อเวนิว
รามไลฟ์เป็นหน้าห้างนะคะ เป็นพื้นที่เอกชน
M2F
M2F อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
สยาม
สยามก็เป็นสยามสแควร์ผ้าขาวม้าที่กระทรวงวัฒนธรรม
สแควร์ ที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่เป็นหลาย ๆ พื้นที่ที่อยู่ใน list เรานะที่เรามีการมอบรางวัลในวันนี้ครับ
ใช่ ทุกๆพื้นที่จะสร้างความปลอดภัยมีมาตรการของตัวเองทั้งหมดเลยนะคะหลาย
ใช่ใช่ครับ หลังจากนี้เราก็จะเชิญไปพบกับนายกเทศมนตรีตางๆนะครับ
เจ้าของพื้นที่ตัวจริ่งนะคะ
ที่จัดงานอยู่นะครับ นายกเทศมนตรีเมืองระนองนะครับ
นายกค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่
ท่านจิรวัฒน์นะคะ
ครับเล่นน้ำเป็นพื้นที่อะไรครับ
พื้นที่สวนสาธารณะรักษาวารินครับ
อ่า
ครับเป็นส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ ขึ้นชื่อของอันดับหนึ่งของจังหวัดระนองนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ผมรณรงค์ตั้งแต่ปี 2556 นะครับโดยท่านสุชีพพัดทองก็
อ๋อ
ครับ
ให้ความร่วมมือเข้มแข็งกันอย่างดีแล้วก็ช่วยกัน
ทำมาแล้ว 4 ปีใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกยังไงบ้างคะ4 ปีที่ผ่านมา
ก็ถนนก็ปลอดภัยนะครับผู้คนที่ใช้ถนนโดยมากเส้นทางนั้นน่ะช่วงเทศกาลสงกรานต์จะไม่ให้รถวิ่งเข้าไปก็จะคนก็จะเดินเข้าไปนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับแต่ว่าช่วงที่ธรรมดาเป็นเส้นทางผ่านที่จะผ่านไปอำเภอหนึ่งก็รถก็วิ่งไปนะครับแต่คนมากนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
คนเยอะ อ่า
ครับ ก็ ผลที่รณรงค์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ พี่น้องประชาชนเหล่านั้นเนี่ยปกติเนี่ย ช่วงธรรมดาก็ไม่ให้ขายเหล้าขายสุราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
และก็ช่วงเทศกาลจะมีแม่ค้า ไปขายของกันเยอะโดยมากจะเป็น
ค่ะ
แม่ค้าในท้องถิ่นนะครับแต่ก็รณรงค์ก็มีเจ้าที่ไปเทศกิจแล้วก็ฝ่าย ดูแลของคุณอุทิศพัฒทองเนี่ยทีมงานของท่านนะครับก็ไปดูแลเรื่องกับกวดขันกวดจับเรื่องการให้ความรู้ด้วยนะครับขายเหล้าขายสุราบริเวณที่เขาเขตห่วงห้ามนะครับสถานที่ราชการสวนสาธารณะนะครับก็เราก็ให้ความร่วมมือนะครับก็พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือดี
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้ามีแนวทางยังไงเพื่อจะขยายผลเนี่ยครับ
ก็มีเขตถนนอยู่หลายเส้นที่มองแล้วว่า ยกตัวอย่างที่สวนสาธารณะรักษาวรีนึกบ่อน้ำร้อนของเรานะครับ เมื่อเราไม่ให้มีขายเหล้า บริเวณนั้นก็รู้สึกว่าการเล่นน้ำเล่นนึงก็ได้ปกตินะครับแต่ เรื่องอุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยคิดว่าถนนเส้นสายที่ เล่นน้ำสงกรานต์ในเขตเทศบาลก็ต้องขยายไม่ให้ขายตามฟุตบาทด้วยตามพรบระเบียบของทางราชการนะครับของกระทรวงสาธารณสุขอ่ะเพราะตอนนี้ห้ามไปถึงฟุตบาท
โอเคขอ3คำเชิญชวนพื้นที่อื่นๆที่ยังไม่ได้จัดแบบปลอดเหล้า สั้นๆ 3คำ
ก็อยากจะให้ถนนทุกเส้น นะครับถนนที่ปลอดภัยแล้วก็ปลอดเหล้าครับ
โอเคขอบคุณครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับลุงสวัยนะครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ไทยทรงดำเนาะ ครับลุงสวัยทำอะไรบ้างในช่วงปีใหม่นะสงกรานต์ของไทยดำเนี่ยก็เป็นปีใหม่เหมือนกันเนาะแต่เป็นปีใหม่ไทยดำลุงไหวทำยังไงบ้าง
ปีใหม่ไทยดำเนี่ยหรือสงกรานต์เนี่ยนะฮะ แต่ก่อนมาประเพณีของไทยทรงดำเนี่ย จะมีเหล้าเข้ามาในงานตลอด ก็คือเรียกประเพณีจิบเหล้าเข้างาน
อ๋อ
นะคือหน้าประตูต้อนรับงานแขกที่มาต้องจิบเหล้าทุกคน
เป็นเหมือน welcome drink
ครับ <laughs> ทีนี้ก็ มีปัญหาเรื่อง เมาเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรกันนี่แหละ แล้วผมก็เห็นมันแต่เด็กๆนะ อยู่พื้นที่ที่บ้านผมเนี่ย ขนาดต้องเอากรงมาตั้งที่สนามเลยนะ
เอาอะไรนะ
กรงขัง
กรงขัง
ครับเพราะว่าวัยรุ่นตีกัน
อืม
ก็คิดเอ๊ยยังไงก็พอดี ได้ทางสคลหรือสสเนี่ย
ครับ
เข้าไปชวน เมื่อปี 2552 ก็เลยถือโอกาส
อืม
ประชุมกรรมการมูลนิธิ แต่ว่ามีคนต่อต้านแย่เลยบอกโอ้ย
โอ้ต่อต้านเยอะเลย อ๋อ
มันเป็นไม่มีเหล้าแล้วจะรำจะฟ้อนได้ยังไง
อ๋อเพราะส่วนใหญ่คนไทยดำมาเจอกันเนี่ยเขาจะฟ้อน
ใช่ฟ้อนแคนฟ้อนอะไรกันเนี่ย
ฟ้อนแคนกันทั้งคืนนะครับ
ครับ แต่นี้ไม่มีเหล้าเขาก็ฟ้อนไม่ออก
อืม
ฟ้อนไม่เป็น
อืม
ผมบอกงั้นไม่เป็นไรหรอก ขอหมู่บ้านนำร่องสัก5หมู่บ้าน คนเป็นยังไงไม่ต้องคิดถึงแต่ขอทดลองก่อน
อืม ทดลองก่อน
5หมู่บ้าน ปีแรก2552ปรากฏว่าพอปีแรกผ่านไป เป็นที่น่าพอใจ คนจัดงานนี่พอใจมาก หมู่บ้านที่จัดงานเนี่ย
อืม
เพราะจัดงานแล้วสบายใจ
อืม
งบประมาณก็ลดเรื่องเหล้าไม่มี นะการทะเลาะวิวาทหรืออุบัติเหตุก็
ครับ
มีน้อยลงนะ แล้วพอต่อมาปี2ปี3 4ก็เพิ่มมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีที่แล้ว22หมู่บ้าน
ครับ
เข้าโครงการ
อืม
พอเห็นดีเห็นงามมาด้วย
อืม
แล้วก็ยังมีหมู่บ้านที่ยังไม่ได้โครงการ หลังจากเราจัดงานไปแล้วเขาจัดทีหลัง
ครับ
บอก ไอ้ป้ายไอ้ที่ ไว้นี่เลยที่เรา
ไปรณรงค์
ว่าขอไปติดได้ไหมเอาไปเลยยินดี
อ่าก็คือมันมีการขยายผล
การขยายผลคือเห็นดีด้วยไง
ครับ
ก็เลยนี่แหละก็เลยมาถึงป่านนี้
อ๋อสรุปแล้ว8 ปีเนี่ยเราทำแล้วมันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะ
ครับเปลี่ยนแปลงได้ทุกคน
เนาะไม่มีเหล้าก็ฟ้อนได้
ฟ้อนได้สนุกด้วย
สนุกเหมือนเดิม
สบายใจด้วย
สบายใจนะครับ
ไม่ต้องคอยวิ่งหนี
นี่ก็เป็นตัวอย่างปีใหม่ไทยดำ
ครับ
นะสงกรานต์ของไทยทรงดำเขา
แล้วก็ยังมีโครงการ ต่อไปนี้ผมจะ
ทำอะไรครับ
งดเหล้าเข้าพรรษา
อ๋อจะงดเหล้าเข้าพรรษาด้วย
ครับกำลังจะชวน8ชาติพันธุ์ของภาคตะวันตกด้วย
8ชาติพันธุ์เลย
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าววันที่ 2 กรกฎาคมนี้
โอ้แถลงข่าวด้วย โอ
กำลังคุยกั้นอยู่ นะ
แล้วไปเชิญชวน8ชาติพันธุ์ยังไงครับช่วงเข้าพรรษานี่เพราะว่าเฮ้ยคนแต่ละชาติพันธุ์เขาก็มีเหล้าในพิธีกรรมทำโน่นทำนี่นะอยู่ๆไปชวนเขาไม่กินเหล้ามันเป็นไปได้ยังไง
คืออย่างนี้ครับไอ้8ชาติพันธุ์นี่เขาก็มาร่วมงานสงกรานต์นี่ปีใหม่ไทยดำเนี่ยเขาก็มาร่วมงานเขาก็เห็นอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
นะว่ามันมีอานิสงส์ยังไง เพราะฉะนั้นงานต่อไปจะขยายไป ชวนเข้าพรรษางดเหล้า
อืม ครับ
แต่ว่าจะได้ผลยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ครับ
ลุงอยากฝากบอกอะไรพี่น้อง ว่าปีใหม่หรือจะเป็นสงกรานต์เนี่ยทำไงเรื่องปลอดเหล้าเนี่ยลุงอยากจะพูดสักสองสามคำ
คือพี่น้องไทยทรงดำนะครับ งานเราเพลงเราเนี่ยสงกรานต์ปลอดเหล้าเนี่ย จัดงานและกรรมการจัดงานคนร่วมงานสบายใจ ไม่ต้องมากังวลเรื่อง ทะเลาะวิวาทเรื่องอุบัติเหตุนะฮะเพราะแต่ก่อนนี้เราจัดแล้ว พอจะมีเสียงปืนก็วิ่งหนีกันอะไรเงี้ยฮะเด็กวัยรุ่นตีกันก็ต้อง หลบหนีกันตอนนี้จัดงานด้วยสบายใจและอย่างการจัดงานเนี่ย งบประมาณก็น้อยลงไป ลดลงไปประมาณ 30-40% นะฮะไม่มีเหล้าแล้วก็คนจัดงานก็สบายใจคนมาร่วมงานก็สบายใจ แล้วก็ได้อานิสงส์ สุขภาพดีด้วยนะฮะอันนี้ก็ขอฝาก พี่น้องทุกๆคนนะ
ครับขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับ